โอ้แซ่บพี่น้องข้าวโพดบ้านมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนเนาะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะครับพี่น้อง ครับวันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะจ่าชาติทุ่งกุลามานำเสนอเนาะครับเป็นเมนู ป่นกบเนาะพี่น้องเนาะป่นกบแล้วก็มีปิ้งปลาเข็งใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ ปลาเข็งตัวอย่างใหญ่เลยครับนี่ แล้วก็มีปลาคอนะครับปลาคอแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีส้มผักเด้อพี่น้องเนี่ย ส้มผักส้มผักผักบัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีผักสะเดานะครับ มีบักแตง มีลวกผักนะครับเป็นลวกบักน้ำเต้าเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อันที่หายไปเนาะครับบ่ค่อยสบายพี่น้องโอ้ยข้าวใหม่อ่อนซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวใหม่ไหม พี่พี่น้องเอ้ยอายออกทวนๆอยู่ โอ้คักขนาดเลย ได้กินนำเพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อข้าวใหม่เด้อนี่ เอาตังเลยเนาะ มาแซ่บๆนำกันนะครับบัดนี้ กับป่นกบ โอ้ยมันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม อืม มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาอาหารบ้านๆมาฝากพี่ฝากน้องมัน อืมอืม อะไรบอกเพื่อนได้เขาเลย มาดีกลับบ้านนะครับก็เลย เพิ่นได้แต่ข้าวเหนียวมาให้ อืม อืม อย่างมะขวา โอ้คักขนาดพี่น้องกับข้าวบ้านเฮาเนาะ <laughs> ปิ้งปลา อืม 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 ก็มันลำดีขนาด <laughs> โอ้ปลาเข็ง อืมเหรอ หวานพี่น้อง น้ำอ่อน สมผักก็กำลังพอดีกินเลย เมื่อวานนะครับก็เป็น เทศกาลเลือกตั้งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นรถพี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเส้นมิตรภาพโอ้รถหลายครับพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องบ้านเฮาไปสู่การสู่งานอยู่กรุงเทพ เพิ่นลงอันขึ้นมาซอยพี่ซอยน้อง ให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพด้วยพี่น้องเด้อ กลับไปสู่งานต่อเนาะ โอ้เสียบพี่น้องเจ้าโหนบ้านมาแล้ว ปีใหม่ก็ เลยมาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่เนาะ <laughs> อืม ของฝากจากบ้านเฮาเนาะ <laughs> อืม กบเพิ่นเอาไปย่างก่อนพี่น้องย่างหอมๆแล้วก็มาตำ มันหอม กบกำลังมันเลย ขอเด็ดเดียว คุยเอา อืม อืม ยำกลางน้ำหลดหูดแล้วมันรวน <laughs> อืม ลูกน้องหลายหลายพี่น้อง <laughs> อ้อมขางอยู่เลยเนี่ย อืม มันก็เตะกล้องไปเดินมาเลย อืม ลวกผัก หวาน <laughs> บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ หมักมะระกระโปรงบ่ทันพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลาย โอ้ ลวกผักกับป่นปลานี่มันคักเลยพี่น้องเอ้ย อืมป่นกบ อืม เปรี้ยวผักพอดีกินกัน ของฝากจากยโสละเอียดพี่น้อง อันเนี้ย ผมเคยไปแก้มนะพี่น้อง เอาไปแก้มกับเขาท่ากันนะ <laughs> สมพักนะ อืม ตุ๋ยจักบาด เข้ากันครับ คือสิเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้าวใหม่หอมๆนะครับนุ่มคักขนาดพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เลย ลุยข้าวเท่าแม่แล้วสีไว้มือไปสีข้าวเลยพี่น้อง เมื่อวานกลับกลับไปเอานะพี่น้องเนาะเอาลองมาหนึ่งกินบางนุ่มครับว่าสัน <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจ่าชาติทุ่งลาก็ เอาเมนูบ้านๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นเมนูบ้านๆนะพี่น้องเนาะกับข้าวบ้านเฮานะครับ ก็มีลวกผักลวก ปิ้งปลานะพี่น้องเนาะป่นกบ ผักสะเดานะครับตามฤดูกาลกำลังตอนนี้กำลังหลายพี่น้อง นี่ผักสะเดานี่ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับมักกะไลถึกใจก็แชร์ก็ได้พี่น้องเนาะ ฝาก ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็ อาการก็เริ่ม ดีขึ้นอะไรก็กินอาหารอ่อนๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้จ่าชาติทุ่งลาก็สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ